คนแท้ต้องไม่ท้อ คนท้อคงไม่แท้ ถ้าชีวิตวันนี้มันแย่หัวใจอย่ายอมแพ้เด้อ หากว่ายังหายใจ ท่องไว้ยังสู้เสมอ จุดหมายปลายทางสักวันคงได้เจอสู้เด้อพี่น้องเฮา ปัญหามีไว้ให้แก้ถ้าไม่ต้องแก้มันก็ไม่ใช่ปัญหา ยิ้มสู้ด้วยสติปัญญากี่ปัญหา มันก็บรรเทา หากหนึ่งสมองสองมือ ยึดถือความขยันคือเก่า หนักหนักเดี๋ยวมันก็คงเบา เดี๋ยวเฮาก็หาทางออกเจอ